ว่าหันหน้ามา น้ำได้จ๋ามองกล้องเลยอุ้ยเราลอดอุโมงค์
<chuckles>
อุ้ยเราต้องก้มหัวป่ะคุณพ่อ
หน่อยๆครับ หน่อยๆครับ
มีฟันแล้ว
เรือก็จะเอนมาทางคุณพ่ออย่างเห็นได้ชัดนะครับ
มันมีคนป่ามีคนป่าจริงอยู่
จริงๆพ่อน่าจะนั่งข้างหลัง จะได้ เห็นลูกลูกขึ้นไปนั่งนี่ไหมล่ะ
ไม่เป็นไร เออไอ
คนเดียว คนเดียวเลย
คนป่าคนป่า คนป่าเขาอะไรเขาแช่น้ำ เนี่ยคนป่าเขากำลังหาปลาอยู่เห็นเขาหาปลาอยู่
นี่ดูสิ
คนสมัยก่อน
อัมตันดูสิ
คนป่ามนุษย์ดึกดำบรรพ์
ดูสิเขาขาจุ่มน้ำเลยนะ
เนี่ยเขากำลังหาปลาอยู่เลย
เหมือนตอนอัมตันล่อง Jungle Cruise อะครับ ที่ ดิสนีย์แลนด์อะฮ่องกงอุ้ยนี่เจออะไร
นี่ อันนี้อุ้ยแม่ได้ยินเสียงโอ้ Black Panther ใช่ไหม
โอ้ยนี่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  ใช่ไหมครับอัมตันเห็นไหมครับ
เห็นไหมลูกเขาตัวอะไร ลูกเห็นไหมตัวอะไรลูก
เห็นไหมครับ <laughs>
Black Panther
หรือลูกจะไปนั่งหน้าไหมครับ ลูกนั่งหน้าไหมครับ โอ้บรรยากาศมันดีเหลือเกินแสงส่อง วันนั้นเรามาแบบฝนตก อันนี้มีอะไรอ่ะ อ๋อเป็นเรือลูกอันนั่น
หมุนกังหันหมุนไงเหมือนที่น้องตั้นไปไอ้นั่นน่ะใช้แรงดันน้ำอ่ะ หมุนกังหันแล้วไฟติดจำได้ไหม
นี่ไงลูกนี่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 
ใช่ที่พอต้ากับไดโนเสาร์โอ้โอ้โอ้อะไรอ่ะ อุ้ยคุณแม่ว่าเขาเป็นลิงไหม ลิงนะ โอ้นี่อันนี้คนป่าคนป่า
เหมือน Lost World ใช่ไหมเขาใส่เป็น Lost World เลยใช่ไหมลูก
ใช่ ดูสิเขาห้อยต่องแต่งต่องแต่งเลย ห้อยต่องแต่งต่องแต่งเลย
โอ้ยคุณพ่อจับได้ไหมเนี่ย
ว่าจะจับถึงไหม
พ่อจับถึงไหมอัมมันดูสิพ่อจับถึงไหม
โอ้
พ่อจับไม่ถึงเลยอัมมันดูดิ แล้วถ้าเขาล่วงมาปักอย่างเงี้ย
เขาห้อยตัว
เออแล้ว
เขาโหนตัวเหมือนพาพายาเลยนะ <laughs> เขาโหนบาเหมือนพาพายาเลย นี่ข้างในคุณแม่ว่าเขาเหมือนมีอันงูตัวใหญ่โอ้อันนี้คนป่าเนี่ยอันนี้ เขาทำปากตัวโอ
ไหนเขาจะปักไงลูก <laughs> ใช่อุ้ยพอตรงกลมไหมเนี่ยอุ้ยข้างในมีงูอำนั่น
นี่นะ อนาคอนดา
นี่อนาคอนดานี่
ลูกเห็นไหม
เนี่ย
เขาทำเหมือนจัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาก้ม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 
โอ้ยอำนั่นดูหัวคุณพ่อหัวคุณพ่อจะชนเลย
มีเสียงนก
เรามาหากันสิ
โอ้นี่อันนี้เขามาตั้งแคมป์ นี่มีคนมาตั้งแคมป์
ไม่มีอะไร
อุ้ยอันนี้น้ำผุดน้ำผุดคุณพ่อข้างล่างมีน้ำผุด
โอ้ นี่นกเสียงนกน่าจะมาจากตรงนู้น
โอ้
อุ้ยได้ยินเสียงช้างเปล่า
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย จริงด้วย
โอ้ย
แอนโทเฟนอยู่ไหนครับมันนั่น นั่น เห็นงาเปล่าเห็นงาไหมเหมือนที่
เห็นงาเห็นงวงไหมลูก
ในวิดีโอของ สวนนงนุชไหมครับ
โอ
งายาวมาก
้ ยายา
ยาวยาวมากแต่อันนี้ไม่ยาวเท่านะครับ
นี่อันนี้น้ำผุด
เห็นงวงไหมนี่อันไหนงวงอันไหนงานี่
ตอนนี้คุณอะไรเนี่ยโอ้โหนี่เขาพ่นน้ำได้ด้วย
โอ้เขาพ่นน้ำด้วยเขาพ่นน้ำ
เขาพ่นน้ำได้ด้วยเรานั่น ว้าว แล้วก็คุณอะไรคะเนี่ย
เหมือนที่เลโก้แลนด์เลยนะ
เหมือนที่เลโก้แลนด์เลยนะคุณพ่อ
เหมือนใช่ไหมครับที่เขาพ่นน้ำใช่ไหมครับ
แล้วเขาพ่นน้ำใส่เราเลยปะตอนเรานั่งรถไฟอ่ะอ๋อหรือตอนเรานั่งเรือตอนเรานั่งเรือ ตรงนี้มีอะไร
ต้องหานกนะ อุ้ยอันนี้อะไรอะอันนั่น
อันนี้คนป่า
อะไร
คนป่า
ต้องลองดูสิ
แล้วก็มีปลาเนี่ยเขากินปลาเนี่ยเขาไปจับปลามาได้แล้วเขาก็กินปลา
อันนี้อะไร
คนป่าไงลูก เนี่ยเขามีแท่นคนป่า
อ๋อคนป่าคนป่าลูก
คนป่าเหมือนที่ฮาร์เบอร์แลนด์ที่เดอะมอลล์
เขาอยู่ในป่าลูกเหมือน Lost World น่ะ
งามวงวานเดอะมอลล์งามวงวาน
คือก็เป็นคนเหมือนพวกเราแหละแต่เขาอาศัยอยู่ในป่าลูก เขาเป็นชนเผ่า
บ้านเขาอยู่ในป่า
ใช่ลูก เขาเป็นหุ่นนะ
เฮ้ยเขามี dog ด้วย แม่เห็น dog ด้วย
อืม นี่เขาทำอะไร นี่อุ้ยมี baby ด้วยปะเนี่ย นี่อุ้ยมีเพลงด้วย อุ้ยนี่หมูเหรอหมูหัน นั่นนี่เขาเรียกหมูหันนี่หมูเนี่ยเขามาย่างไฟเนี่ย fire
คุณพ่อตัวอะไรครับนั่นนั่นดู ซิตัวอะไรครับลูกนั่นจ๋า
Oh my god
งูอนาคอนดาว่าตุกลุ่มเลยอ่ะ
อุ้ยเขามาที่ไหนอ่ะ อำตันจับสิ จับงูสิด้านนี้งูค
แต่ก่อนุเขาน่าจะพ่นน้ำได้แต่ก่อนเขาน่าจะพ่นน้ำได้
ณแม่จับแล้วนะ <laughs> ตันยังมองคนป่าอยู่
งับงับงับ ตัวเป็นเริ่มเลยนะน่าจะ เห็นงูไหมลูกเห็นงูไหม
คนป่าลูก ถ้าอำตันไปสวนสนุกรอบนี้อำตันน่าจะสนุกขึ้นนะคุณพ่อว่า
นี่น้ำตกครับนะครับ
อำตันเห็นน้ำปอง
ครับลูก
แม่มันถึงได้มองคนป่า
อ๋อแม่มองคนป่า
อุ้ยอำตันเหมือนมีเสียง
อุ้ย
น้ององุ่นปะเนี่ย
หมูป่าหมูป่าหมูป่า
ไหนอ๋อหมูป่านี่
หมูป่าไว้บอย้
โอ โอ้เขาอยู่ในนี้ โอ้เขาทำเดี๋ยว
<laughs> คุณพ่อทำเหมือนกัน โอ้โอตัวอะไรเนี่ย แล้วว่าตัวอะไรเนี่ยนี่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 ด้านนี้ด้านนี้ด้านคุณพ่อ
โอ้ นี่นี่
ลุงเห็นไหม
ไปดู
โอ้ ไรโนเขากำลังกินอะไรอ่ะเขากำลังกินอะไร
Rhino อัมตันดูสิ โอ้อัมตันเขากินอะไรลูกอัมตันว่าเขาทำอะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย watermelon
โอ้เต็มเลย
ดูสิเขาเอาหนอยาวๆเขาจิ้ม watermelon เลย
ดูนั่นเสาคนป่าเต็มเลยเหมือนที่ Lost World
Lost World เลย ที่ฮาร์เบอร์แลนด์ใช่ไหมครับ
ที่ฮาร์เบอร์แลนด์ที่เดอะมอลล์อเมริกา
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้
อุ้ยอะไรอ่ะ
มีอีกตึมเลย
เดี๋ยวไปดูด้านนู้น
อุ้ยอะไร
นี่ ไหนครับลูก
หมา
ใช่เหรอ
คนห้อยหัว
ไหนอ๋ออ๋อคนห้อย
มันโดนกับดักอ่ะ
อ๋อเขาโดนกับดักของคนป่า
มันเขาโดนกับดักอะลูก เนี่ยเขามาเดินป่าแล้วเขาโดนกับดักห้อยหัวเลย โอ้นี่กวางอะไรเนี่ย เหมือนกวางมูสเลยอะ
นั่นดู นี่
เขาเหมือนกวางมูสอะ
นี่เขาโดนกับดักเขาโดนกับดัก นี่อำดันโอ้นี่นี่
เดินดูด้านนี้ ด้านจ๋า
ดูสิ โอ้โห
ก็
zebra เริ่มเลย
ยีราฟ
ไหนโอ้ มี giraffe ด้วย อันนี้คุณ eagle ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้แรงแรง
อ๋อเป็นอินทรีเหรออ๋อแร้งเหรอ
แรง เวอร์เชลอะไรเนี่ย
อ๋อ นี่อีแร้ง อุ้ย
คุณพ่อนี่ลืมถ่ายยีราฟให้น้องดูหน่อย
พ่อเหมือนจะโดนอะไรแมลงเหรอ
ไม่ลูก
ไม่ใช่แมลงอะไรสักอย่าง
มันพ่อ อ๋อเหรอ แม่จำได้ว่าเขามีเหมือนโอคาปิ
ใช่ใช่ใช่
โอ้นี่คือยีราฟ
โอ้ใกล้มากนั่น โอ้ยสั่นสั่นสั่น giraffe สั่น เดี๋ยวนั้นเอาอำนั่นก็สั่นเนาะอำนั่นสั่นเนาะอำนั่นก็สั่นเหมือน
อ๋อสั่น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 
giraffe เลยครับทุกคน
นั่นง่วงอะเหรอ
ใช่ เดี๋ยวไปดู Egg World ก่อนนะ อ๋อ สตันกับ Egg World เดี๋ยวไปกินข้าวบนรถก็ได้มั้ย
น่าจะหลับขึ้นรถนุ่นแม่ว่าน่าจะหลับ
ไม่เป็นไรหรอกไปกินเย็น จะกินบุฟเฟ่ต์อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> ลูกจะบอกจะไปหาไส้กรอก <laughs> อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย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 
จะเอ็นมาหาเราปะ
ล้มป่ะ โอ้ล้มทับคุณแม่ไหมเนี่ย
อ๋อสมัยก่อนมีน้ำด้วยลงมา
โอ้นี่ก็มี
โอ้แล้วดูดิ
นี่อย่ามาโดนโดนฉันเนี่ยแหละ <laughs> โดนคุณพ่อเลย
แล้วดูดิเขาเอ็นลงมาเขาทำดี
เนี่ย โดนคุณพ่อเลย เออเขาก็ทำดีนะ
เมื่อกี้คุณพ่อถ่ายทันปะ
ถ่ายทันไหม
นี่อ้าวมีน้ำไหลลงมาจริงด้วย
นี่ โอ้
โอ้
อ้าวทำไมอ่ะทำไมไม่โดนเราอ่ะ
ก็ดีแล้วเขาจะไม่ให้คนเปียกไง
อ๋อเหรอ น่าจะให้โดนหน่อย
นี่ คนเปียก
นี่อำตั้งคนป่า
คนป่าไม่ใช่คนเปียก
คนเปียก
<laughs> คนป่าลูก ชนเผ่าอุ้ยเดี๋ยวเรา
<laughs> อุ้ยเดี๋ยวเรากำลัง
อันนี้ข้างหน้าเป็นอะไร อู้ โอ้
กะลอกะลอ
โอ้ อันนั้นตัวอะไรอ่ะรู้ว่าตัวอะไรอ่ะ
โอ้
รู้เห็นไหม
ข้างบนน่ะ
ว่าตัวอะไรลูก รู้ว่าตัวอะไรครับ
เฮ้ยกำตันดู
คุณอะไร
จิกมือ <laughs> จิกมือจิกมือ
กอริลลา มีกอริลลา ลอดถ้ำลอดถ้ำระวังหัวนะคะ
แล้วทำ โอ้ต่ำมากโอ้ยแต่ในนี้ดูสว่างมากเลย
ในกล้องใช่ไหม
ใช่กล้องคือสว่าง เนี่ย พูดถึงนี้ตามตั้นไม่รู้ว่าจะดูอะไรโอ้
นี่ในเหมือง
มีเหมืองนะ
ในเหมืองลูกในเหมืองเหมืองพูดเหมือง
นี่ เขาขุดใช่เขาขุดถ้ำลูกก็เหมือนที่อัมตันไปพิพิธภัณฑ์ธรณีอะครับที่เขาขุดอ่ะ
ใช่ใช่ เขาขำอะไรกันนะ
ขำเขาขำหมดแล้วเขาเจอทองคำมั้งอัมตัน
เขาตลกอะไรกันเนี่ยลูก
เขาอาจจะเจอทองคำนะคุณพ่อว่าเขาเลยดีใจ
โอ้ยมีแสงสว่างมาจากข้างบนนะ
โอ้โอ้โอ้อันนี้นี่ลอกป่ะนี่เขาส่งของนั่น
อุ้ยอุ้ย ลอกลอก เขาส่งของ
นี่ นี่
เขาทำดีจัง
อืม
นี่แร่นี่แร่
โอ้นี่นี่นี่เห็นไหมไหมไหมเขาส่งของ นี่เขาส่งของ
ตัว อะไร spider web spider web
อ๋อ spider web จริงด้วย
โอ้เรามาล่องถ้ำกันนะเนี่ย
โอ้โห อมตันเก่งมากเลยนะเนี่ยโอ้พ่อไม่ได้ถ่ายอมตันเลย
โอ้โห นี่แร่นี่แร่นี่นั่นแร่ในถ้ำลูกเนี่ยเขามาขุดแร่กัน
นี่แร่ปะนี่แร่
โอ้แล้วเรากำลังจะออก
ไปเลยวันที่ไปเลย
เหมือนที่ space เลยคุณพ่อ้โอ้เข้าถ้ำเหมือนที่ space elephant
โอ ใช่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  ไหนครับ
โอ้แล้วเราจะเปียกน้ำไหมครับเนี่ย
โอ้จริงด้วยจริงด้วย
อ๋อนี่เขาหยุดให้เรา
โอ้เขาทำดีจังเลย
เออดีแล้ว
เออเขาทำดีนะ แบบ
ไม่เสียวว่าจะเปียกไหม
ใช่ใช่ให้เสียว่าจะเปียกคือไม่ได้ให้เปียกมาก
เออเริ่มเจอ elephant แล้ว
โอ้ยอำนาจกล้าหาญมากเลยนะครับไม่สะดุ้งไม่อะไรเพราะสะดุ้งไปหนึ่งออก <laughs> หนึ่งเอือก
อ๋ออุ๊ยคุณแม่ว่าอันนี้เขาเหมือนช้างมาสเตอร์ดอนหรือเปล่าเนี่ย นั่นไงเขาใหญ่อะ
อุ๊ย หรือเขาเป็นแมมมอส
คุณแม่ว่าเขาเหมือน
เขาเป็นแมมมอสแล้วป่ะเนี่ย
คุณแม่ว่าเขาเหมือนมาสเตอร์ดอนอะ เพราะแม่มอสมันจะหัวมีขนกว่านี้ป่ะ หรือเขาเป็นแมมมอส
อ๋อกลับมาละกลับมา
เขาเหมือนแมมมอสไหมแม่ว่า
ได้ว่าเขาเป็นแมมมอสไหมครับ
แม่ว่าเป็นแมมมอสหรือมาสเตอร์ดอน นี่ eagle eagle คนนี้ eagle
ก็ถ่ายเก็บไว้เลยเนี่ย
โอ้เขาทำดีนะเนี่ย
ยาวๆ10 นาที
เออดีดี
เพราะว่า ถ้าไม่งั้นเป็นช็อตๆมันอัพไม่ได้ด้วย
ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวไปเลือกเลือกอัพเอาเนาะอันนั้นนะ
อืม นี่ว้าว อันนี้เราเห็นคุณอะไรเนี่ยลูกจ๋า
นี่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 ด้าน
โอ้คุณตัวอะไรตัวเบ้อเริ่มเลย
อมด้านอมด้านฝั่งนี้ฝั่งนี้
คุณอะไรตัวเบ้อเริ่มเลย ตัวอะไรลูก
ก็มีใครด้วย
มีไข่ด้วยตัวอะไรครับเนี่ยลูก ตัวอะไรลูก เรียกว่าตัวอะไร
โอ
อุ้ยมีน้ำผุดมีน้ำผุดแล้วนั่น
้ น้ำผุดน้ำผุด
น้ำผุดน้ำผุดโอ้เห็นไหมลูก
นี่ sea turtle
Sea turtle แล้วก็มี
เนี่ยเป็น sea turtle เนี่ย
egg
แล้วดูสินี่ไข่เขาจะออกแบบนี้เลยนะนั่น
อ่านั่งลง
เหมือนไข่ไก่เลยไหม
นี่เป็นไข่ สนุกไหมครับ
หมดยัง
ใกล้แล้วลูก
แล้วสนุกไหมครับ
ชอบไหมครับ ชอบไหมลูก
จะ เบิก
ชอบเบอร์
ชอบกระเบอะถ้าชอบกระเบอะก็แปลว่าโอเคครับ จะกวนโอยครับก็จะกระเบอะอย่างเงี้ยครับ ทุกคน นั่นเสียงนกอยู่ในไหนเนี่ย แต่ถ้ำเมื่อกี้ดีนะ นั่นโตแล้วนะ
อันตั้นเคยล่องตอนเด็กกว่านี้นะตอนนั้น
เล็กมากไม่รู้
น่าจะเกรง <laughs>
เกรง แต่ตอนนั้นก็เหมือนไม่รู้เรื่องแต่ก็
ตอนนั้นอะแม่ก็เกรงด้วยเพราะว่ารู้สึกว่า
เราครั้งแรกเพราะเรา
ลูกเล็ก
แล้วเราหลังฝนตกด้วย
รู้สึกว่าลูกเล็กแล้วมันแบบ
ช่วงเย็นอะช่วงเย็นแบบอ้าวนะ
จะปิดแล้วรอบสุดท้ายแล้วอะ
ทำไมน้ำชอบอุ๊ยอุ๊ยอำตันตัวอะไรอะ
เบี้ยเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อุ๊ยตัวอะไรอะ
เหมือนไฮยีน่าเหรอ
อุ๊ย
เหมือนหรือ Black Panther
พอถ่ายไว้ไม่ใช่ Black Panther
โอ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 น้ำนั่น
โอ้เขาจะขึ้นมาไหม
อุ้ยเมื่อกี้เหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้เลยอ่ะ
เฮ้ยเขาขึ้นมา
เฮ้ยกลัว
ฮิปโป
อ้าวคุณพ่อ
โอ้ยนี่แหละที่อำตันบอก
โอ้ที่ไม่ได้บอกผมได้ตื่นเต้นเลยยืนเลย
เนี่ยแหละยืนเลยครับยืนเลยครับยืนได้เลยครับ
ยืนเลยโอ้ มีกี่ตัวครับเนี่ย How many crocodile
หลาย 2 4 5
Five เลยครับ five โอ้แล้วนี่นั่นมี คน
One two three four ไม่ใช่เหรอ
four นะลูกนี่
โอ้ยอะไร
โอ้นี่คนปีนเชือกปีนสะพานเชือก
อ๋อมีคนปีนเหมือนเนี่ยนั่นปีนไง
เหมือนที่น้องตั้นปีนอ่ะเหมือนที่น้องตั้นไปปีนอ่ะลูก
ที่มัน
ใช่
แล้วก็ หาที่ หาก้า
ครับลูก
ลูกจะมาอยู่ตรงนี้คนเดียวไหมล่ะ
นี่นี่นี่ตัวอะไรอันนี้ไงโอคาพี
อ๋อนี่ไงเนี่ยแหละที่เราเห็นโอคาพี
เนี่ยที่ขาเขาเป็น ม้าลาย
อุ๊ยอันนี้คุณ อันนี้เป็น tortoise อันนี้
Tortoise
tortoise
Sulcata tortoise ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไหนคนปลา
นี่ไงข้างหน้าเนี่ยลูก
นี่เหรอ
เนี่ยที่ใส่ชุดแดงๆนั่นอยู่
เดี๋ยวจะเหลือ shark นะ
ขวามือ
นี่เหรอ
นี่แกอ๋อเขาพ่นอะไรปะ
พ่นน้ำ
เขาพ่นอะไรสักอย่าง
เขาพ่นน้ำ
นี่อ๋อเขาเป่าอีนี่แน่เลยลูกดอกใช่ไหมครับ
อ้าวน้ำตาล
นั่นไงจริงด้วย
อะไรครับเราเจอลิงอะไรเนี่ย
นี่อำตันดูเขาเป่าลูกดอกนี่
เนี่ยคนป่าคนป่า ระวังศีรษะนะ
ไม่อะไร
ต้องแม่ระวัง
ใช่ นี่นี่นี่อันตัน
<laughs>
ลิงอะไรนะ คุณลิงอะไร
แมนดริวเหรอ
แมนดริล
โอ้ <laughs> น้ำโดนหัวพ่อเต็มเต็ม
โดนคุณแม่ไหมแมนดริลลิงแมนดริล
<laughs> โดนหน้าลูก <laughs> โดนนะครับ
แล้วน่าใส่หมวก
นี่ นี่เขาพ่น เออเขาทำน่ารักดิ รู้สึกว่าจะอยู่ฝั่งพ่อคุณชา
นี่ไงอยู่นี่
อู้ ล่อง15 นาทีเลยเหรอ
อยู่นี่
อ๋อ จบนี่ไปสตันได้เลย
เออหรือ shark อยู่นี่หรือไม่
ไม่ช้างจะอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งก่อนออก อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เขาปิดซ่อมอ่ะ ดูซิข้างล่างเป็นอะไรตรงนี้เป็นตัวอะไร
โอ้ยังมีอีกเหรอ
โอ
ไม่เดี๋ยว้เขาไปไหน
โอ้โอ้น้ำได้อันนี้เขาปิดซ่อมหมดอะไรจ๊ะ
นี่อัมดันอัมดัน
ไฮโนอะไรอันคะ
โอ้ นี่ไง
นู่นนู่น
คุณไลออนอัมดันโอ้วิวิเขาขยับหัวแล้วนั่น
โอ
นี่
้
เนี่ย
ครับลูก
ไม่เขาปิดตอมแบบนี้เราเป็น
อ๋อเขาปิดซ่อมลูก
สันมันที่แรกครับผมคือ
โอ
อ๋อ ที่เขาปิดใช่ไหมครับ
้
ไลออนดูหน้าแปลกๆหน่อยๆ
ผมตรง แขนคอตรง
ดูเหมือนไปได้นี่ตัวอะไรนกอะไร
Woodpecker ใช่ไหม
อ๋อ นี่ woodpecker จริงด้วย
Woodpecker และนี่นกเงือก
นกเงือกนี่ว่าอะไรนะ
นกเงือกคือ hornbill
Hornbill มีเด็ก
เอโอตัวอะไรคุณพ่อคุณพ่อ้
โอ เจอแล้
ตัวที่น้ำตารอ
ว ว้าว
แล้วก็ช้าก็
ใช่ ใช่ครับมันต้องเรียกสิ คุณ shark ไปก่อนนะครับ ท่านบอกสิครับ
นี่จบแล้วลูก
<laughs>
จบแล้ว
จบแล้วสนุกไหมครับ
สนุกไหมครับลูก
ไหนบอกสีหน้าหน่อย สีหน้าสนุกไหมครับ หันหน้ามาบอกกับกล้องหน่อยสิ นี่เก็บไว้อัมตันโตอัมตันจะได้พูดกับตัวเองในอนาคตนั่นบอกสิสนุกไหมครับ
สนุกครับ
<laughs> ยิ้มหนึ่งทีครับ <laughs> จบแล้ว
10 เท่าไหร่